ผมชอบอยู่กับ ธรรมชาติ มีเวลาที่จะ อยู่กับความ เรียบง่าย หรือความเงียบ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังกลับไป เป็นส่วนหนึ่งของ ธรรมชาติ การ mindset ชีวิต หรือการโปรแกรมจิต เพื่อความสำเร็จ จึงต้องเริ่มต้นจากการเข้าสู่ความสงบ ของสติปัญญาเข้าสู่ความหยั่งรู้ของชีวิต ที่เราจะต้องมีเวลา ที่จะตกผลึกกับ ความรู้สึกของชีวิตที่ทรงพลัง ซึ่งมันเริ่มต้นจากการ ที่เราจะต้อง มีเวลาให้กับชีวิตมีเวลาให้กับตัวเอง รู้สึกถึงความ เป็นชีวิตอย่างลึกซึ้ง ค้นพบ ความรู้สึก ที่เป็น สติปัญญา หรือความหยั่งรู้ที่ละเมียดละไม ที่มันเกิดขึ้นจาก ความรู้สึก ที่ลึกซึ้งของตัวเราเอง และมันคือกระบวนการของการ จูนจิตที่เราเรียกว่า META tune วาร์ปไดร์ Experience การค้นพบ ชีวิต หรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจาก การ ถักทอความสำเร็จ ที่ทรงพลัง จาก หัวใจหรือจิตวิญญาณของเรานั่นเอง